お会いしたいです。
โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Blue Archive นะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่ค่อนข้างเป็นพิมพ์นิยมของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มีคนเล่นค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับเกมนี้นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนวที่เราจะต้องจัดนะครับ นักเรียนสาวทั้งสี่ สี่คนเนี่ยจะบอกสี่ก็ไม่ถูกนะต้องบอกทั้งหกคนเนี่ยเข้าไปต่อสู้นะครับในด่านต่างๆเนาะที่ทางตัวเกมเขาให้มานะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้ artwork นะครับแล้วก็กราฟิกงานดีมากนะครับค่อนข้างน่ารักแล้วก็แจกเพชรแจกอะไรค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะแล้วก็หาตัวพวก tier S tier อะไรพวกนี้เนี่ยก็หาไม่ได้ยากมากนะครับเนาะแต่ก็ใช้ความพยายามอยู่ แต่ก็ไม่ยากมากนะครับ ก็อย่างตัวพี่เองเนี่ยก็มีหลายตัวเหมือนกันเดี๋ยวให้ดู artwork คร่าวๆของนักเรียนแล้วกันนะ หรือว่าตัวละครที่เราจะพัฒนาเข้ามาฮะมันไม่มี ทู ดี อ่ะ จริงๆ มันมีแต่แบบแบบเนี้ย มันมี ทู ดี ไหมเนี่ยนะครับ คือแต่ละตัวเนี่ยงานดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ บอกเลย อ่ะมันมีตู้กาชาปะวะ ใช่ มีตู้กาชานะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ
ようこそ、先生。お忙しいとは。
นี่ดูด้านซ้ายเป็นไง น่ารักไหม โอ้โห สุดยอดนะครับ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ของเขาเองนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะ บอกเลย เราจะต้องแบบจัดธงจัดทีมแล้วก็ แล้วก็เข้าไปต่อสู้นะฮะ ให้ได้ชัยชนะเนาะ ตามในเรื่องตาม quest นะครับ น่ารักนะ บอกเลย นี่คนนี้เลยสาวนักชิม ถือ sniper เป็นอาวุธโป้งเข้าไปฮะ ก็มีตู้ rate ปกติเป็นไง ตัวนี้หายากนะฮะ อารุปะนะครับน่าจะชื่อนี้
先生、
โอเคครับมาเรามาดูคร่าวๆก่อนนะ
お待ちしておりました。
เกมนี้เป็นภาษาไทยนะครับเนาะ
早く一緒にパトロールに行きましょう。
แล้วก็ลักษณะการเล่นนะ กดไปที่ด้านขวาล่างนะมันจะเขียนว่างานนะ เป็นแฟ้มสีฟ้านะ
よし。
พอกดเข้ามานะครับมันก็จะมีบอกว่า
今日もいい天気ですね。
อ่า มีภารกิจนะครับ เนื้อเรื่องคำขอพิเศษ ประกาศจับ raid boss arena นะ
遥か 空の向こうには
ค่อนข้างครบมากนะครับ
何があるんだろう。
ภารกิจเนี่ยก็จะเป็นภารกิจเนื้อเรื่องแบบไม่ใช่เนื้อเรื่องดิก็จะเป็นภารกิจที่เราต้องทำนะครับ เหมือนเนื้อเรื่องแหละ แบบเป็น story ของเขา แล้วก็มีแบบสอนด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนคำขอพิเศษเนี่ยก็จะเหมือนเป็นพวก quest รายวันที่เราต้องทำนะ มีอะไรบ้างประมาณนั้นนะครับ เราสามารถ skip ข้ามได้นะ
特別依頼行一緒に、ま、
นี่ฮะเขาจะมีบอกป้องกันฐานนะครับ
クレジット、ホット。
แล้วก็มีรับของขวัญนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยเวลาเราลงเนี่ยมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ หรือว่าจะได้เครดิต เครดิตก็คือตังค์เนาะในเกมนี้จะเรียกเป็นเครดิตนะครับ ก็เป็น quest รายวันที่เราต้องลงเนาะ ลงแล้วก็จะได้ทรัพยากรทรัพยากรนะครับ แล้วเวลาที่เราต่อสู้เนี่ย
魅力は。
มา เข้าไปต่อสู้ให้ดูด้วยเลยนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นด่านเป็น mission ก็อย่างนี้ฮะไปอ่าเหมือน เหมือนด่านนี้เนี่ยจะเป็นบอสด้วยนะนะครับ ในหน้าจัดทีมพวกนี้เนี่ยก่อนจะเข้าไปเขาจะให้เราจัดทีมนะครับ เราก็สามารถจัดได้นะ ว่าเราจะเอาตัวไหนลงนะครับ ตัวละครตัวไหนเป็นยังไงนะครับ เป็นแบบไหนสไตล์ไหนอะ
一つだけ挟いでみましょうか。
ประมาณนั้นนะ เอาละเดี๋ยวเข้าไปลองดูฮะ
あらま。
เป็นไง น่ารักไหมน่ารักนะครับ เวลาเล่นก็น่ารักเลย แล้วเวลาที่เป็นรูปหน้าขึ้นมาเนี่ย มันจะเกี่ยวกับภูมิภูมิประเทศนะครับ หรือว่าพื้นที่เนี่ย ที่เราทำการต่อสู้นะครับ แต่ละตัวเนี่ยน้องๆเขาแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมี
単なる計算結果。
ทรัพยากร ไม่ใช่ดิไม่มีพื้นที่ที่เขาถนัดไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวเนี่ยก็ชอบที่โล่งบางตัวก็ชอบแบบอาคารอะไรเงี้ยนะครับ มามาดูการใช้ skill ฮะ skill เนี่ยจะสังเกตที่หลอดพลังงานด้านล่างนะครับที่เป็นสีฟ้า เวลาที่เราเล่นไปเนี่ย มันก็จะขึ้นให้เรื่อยๆนะครับ ให้เราสามารถใช้ skill ได้แต่ละตัวเนี่ย ก็จะใช้ skill ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าจะต้องการพลังงานไม่เท่ากันประมาณนั้นนะครับ ในการใช้ skill แต่ละหนึ่ง skill อะไรประมาณนี้
製造完了だ。
แล้วก็จะลงเป็นด่านแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ของนะครับ แล้วก็สามารถเก็บชิ้นส่วนได้ด้วยนะ เห็นไหมนี่ฮะ ก็จะแบ่งเป็น turn ด้วยนะครับ แบบนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น turn นะครับ แบบตาเดินก่อนจะเข้ามาเนาะว่าใคร
計算通りね。
อะไรยังไง
にお出迎えして差し上げます。
ตรงนี้บอกเลยว่าเจ็บหนักมากนะตัวละครเรา เราสามารถรักษาได้นะในการให้ฝ่าย support ของเราเนี่ยทำการรักษาให้นะครับ
単なる計算結果に過ぎない。
これはいかが？
นี่คือตัวละครที่เราเล่นเนี่ยน้องๆนักเรียนทั้งหลายเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสายนะว่า ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสาย sup นะนะครับ ตัวนี้เป็นสายอ่า fighter นะครับ สายแท้งอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยต้องยืนยิงต้องอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ มีการหลบกันบังกันบังด้วยนะ เนี่ย artwork น่ารักไหมน่ารักนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยเป็นเสียงภาษาไทยด้วยนะนี่ตายสกินใส่ฮะ
タイミングバッチリですね。
ยิงเนี่ยฮะเขาจะแบ่งเป็นตรง skill ให้เราได้ใช้เนาะตามแต่ energy ที่เรามีนะครับ energy เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะ มันขึ้นเองเรื่อยๆนะครับ
このお味、たまりませんわ。
มารอบนี้เนี่ยก็จะรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการสู้กับบอสของด่านนี้นะครับ
計算結果いれば、すぐに次の目標が見えてくる。
盛大にお出迎えして差し
โอ
合理
上げます。
เคแล้วก็กดใช้
取り込み。
skill ไป ตัวไหนที่เป็นบอสอาจจะมีรูปกะโหลกขึ้นนะแบบเป็น unit พิเศษนะครับ
ゴビル値せんまん級の激辛ですわ。
タイミングバッチリですね。
เอาเวรกรรมใช้ skill heal ไม่ถูก เอาตายแล้วไม่ทันมอง ถ้าเราตายเนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้สามดาวนะ ฉะนั้นไม่ตายดีที่สุดนะ พยายามแบบ
お覚悟はできていらっしゃるのかしら。
มีสมาธิในการใช้ skill จะดีมากนะจะทำให้เราตายน้อยลงเนาะโอกาสตายนะ
間に合ったみたいですね。
อืมตะกี้เราไม่ได้ฮิวไง
単なる計算結果に過ぎない。
พอเรา มัวแต่ฝอยอยู่ไม่ได้ฮิวน้องก็เลยตายไปนะขอโทษนะน้อง
突き抜ける夕風。
โอ้ฮะพวกกันบังพวกนี้เนี่ย มันจะช่วยทำให้ damage ที่เราทำได้หรือว่าศัตรูทำได้กับเราเนี่ยลดลงด้วยนะ นี่ฮะ แล้วคอยกดใช้สกง skill อะไรเข้าไปเนี่ย
勝利を証明するわ。間に合ったみたいですね。無駄よ。
บอสเนี่ยก็จะมีลงมีเลือดของเขาด้วยนะ ก็เอา snipe ยิงอัดเข้าไปฮะ โอ้ยิงไม่เข้าเลย
後方支援到着しました。これはまだ終わらないわよ。
นี่โอ้โหดูเสียงพากย์ได้เลยนะครับแบบ
単なる計算結果に過ぎない。
เวลาเราตั้งชื่อเนี่ย เราสามารถกำหนดให้ตัวละครเนี่ย เรียกเราได้ด้วยครับแบบเป็นชื่อเราเลยเนี่ยเอาตายไปแล้ว
お覚悟はできていらっしゃるの。
ยิงอัดตบเนี่ย
このお味、たまり、あら、勝利ですわね。
เห็นไหมเราไม่ได้สามดาวนะเพราะว่าตัวละครเราตายตัวหนึ่ง ไม่ทันมอง เป็นไง น่ารักไหมนะครับ น่ารักอยู่นะครับ แล้วเราก็สามารถแบบเก็บชิ้นส่วนได้ ชิ้นส่วนตัวตัวละครที่เราอยากได้เนี่ย จากการที่เราเคลียร์ quest นะครับ ปกติเนี่ยจบนะครับ แล้วเรามันก็จะมีระดับ hard ขึ้นมาให้เราลงได้นะครับ สามวัน สามครั้งต่อวัน สามวันต่อครั้งก็บ้าแล้วนะครับ นะ ประมาณนี้ฮะแล้วมีกาชาด้วยเนาะ
ようこそ、先生。
อ่ะ กด
お忙
เดี๋ยวสุ่มกาชาให้ดูสักครั้งแล้วกันฮะ ร้อยยี่สิบนะ คือเพชรเนี่ย เวลาที่เราเล่นจบด่านเนี่ย มันจะได้มาเองนะครับ แบบ ด่านละยี่สิบด่านละเก้าสิบเนี่ย ใช้พันสองในการสุ่มเนี่ย เราก็สามารถเก็บรวบรวมมาได้นะ เวลาสุ่มเป็นยังไงใช่ไหม เดี๋ยวสุ่มให้ดูนะ ร้อยยี่สิบเพชรนะ หวังว่าจะได้สีม่วงนะ แอลนะ เป็นสีฟ้าฮะ คือเขาจะแบ่งเป็นเกรดนะครับเนาะ สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็ สีม่วงนะครับ เงียวเลย
説明や解説が必要。私に任せてください。
เงียวเลยเนี่ย ได้โคโทรินะครับ นักเรียน มิลเลนเนียมนะครับ คือ ตัวละครในเกมนี้เนี่ย ก็จะแบ่งเป็นนักเรียนนะครับ แต่ละโรงเรียนด้วยนะ มีเรื่องน่าสนใจนะครับ ยังไงก็ลองเล่นกันดูนะ จริงๆ เนาะ ตัวเกมก็จะราวๆนี้นะครับประมาณนี้มีอารีนงอารีนาด้วยนะสำหรับใครที่
先生、お待ちしておりました。早く一緒にパトロールに行きましょう。
อยากจะเล่นหนักๆก็ ลองเข้ามาเล่นดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มีพวกภารกิจนะครับ ที่เขาแจกตัวละครดีๆอะไรก็ว่าไปนะ สามารถมาลงรับลงเล่นได้นะ เป็นไหม น้องๆแต่ละคนเนี่ยน่ารักมากนะครับ โอเคแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ようこそ、
เดี๋ยวมันจะดึกไปมากกว่านี้นะครับ
先生。お忙しいとは思いますが、
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ
それでも、
ยังไงก็เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปฮะ
できるだけお会いしたいです。
วันนี้บ๊ายบายนะครับ